ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงานมาดูแนวของเวอร์ชันลักษณะของการ cut หรือการตัดในลักษณะของทรงเสยทุยนะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ การตัดแน่นอนนะครับออสมีการหวีในโซนของซีกด้านหน้าให้อยู่ระดับของคิ้วนะครับ เพื่อสร้างกรอบปลายชายแนวออกมาให้มองถึงความกลมกลืนหรือลักษณะของการพลิ้วหวานนะครับกรอบปลายชายแนวที่เรากำหนดไว้ก็คือโซนซีกหน้า ส่วนด้านจรก็คืออยู่ลักษณะของกึ่งกลางหูนะครับ ส่วนด้านหลังแน่นอนนะครับ การเชื่อมต่อที่เราเอาโซนของซีกด้านหน้า มาลงลักษณะของจรเอาโซนของจรมาลงลักษณะของซีกด้านหลัง ตลอดถึงขอบปลายชายแนวในลักษณะกรอบของทรง <coughs> จะเห็นนะครับว่าการตัดหรือการคัดหรือการไล่ทรงเนี่ยเราจะเน้นลักษณะของความทุยนะครับ ความหมายก็คือ1นะครับคือการสร้างกรอบ 2 คือการสร้างในลักษณะกึ่งของพีระมิด เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวหรือลักษณะของความทุยออกมาถึงความเด่นหรือลักษณะของความสวยงาม การคัดแน่นอนนะครับ เราตัดในรูปแบบของ crown area ก็คือลักษณะของ body ของทรงนะครับ หลังจากที่เราได้ขอบปลายชายแนวเสร็จแล้วนะครับ เรามาดึงดูนะครับในโซนของ center หรือกึ่งกลางของศีรษะ การตัดลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นเหมือนกับเราวางกรอบนะครับหนึ่งนะครับคือลักษณะขอบด้านหน้า 2 ก็คือชายของด้านหลัง 3 ก็คือกึ่งกลางนะครับ เส้นผ่านหรือเส้นสูตรหรือเส้นศูนย์กลาง ก็คือการเชื่อมหรือเป็นตัว guideline นะครับ จากการ cut ที่เราตัดในโซนกึ่งกลางแล้วก็หวีนะครับโซนของซีกด้านหน้าให้มาเชื่อมต่อในอยู่ลักษณะของกึ่งกลางของศีรษะ จะเห็นนะครับในลักษณะขอบปลายแนวในโซนของซีกด้านหน้า ที่เราก็สร้างกรอบไว้คล้ายๆ เป็นผมม้านะครับ เราดึงเข้าหาตัว เพื่อให้ลักษณะลายหรือขอบแนวของผมเขาเนี่ยออกมาได้ปัดหรือได้เสยนะครับ จากการคัดที่เราวางลักษณะของการที่เราขวางนะครับ <coughs> อันนี้เราก็มาไล่เป็นตามยาวนะครับ แล้วก็มาไล่ลงในโซนของซีกด้านหลังหรือนะครับ crown area หรือรูป heart รูปมงกุฎในโซนของซีกด้านหลังนะครับ อย่าลืมนะครับการ cut หรือการตัดนะครับ ต้องคำนึงถึง body ความหมายก็คือโครงสร้างศีรษะเนี่ยเขาเป็นส่วนโค้ง เวลาเราตัดนะครับ เราควรจะต้องโค้งมือนะครับ เพื่อให้ขอบปลายชายแนว หรือโครงสร้างเขาเนี่ยออกมาให้กึ่งถึงความกลมกลืน หรือลักษณะของความสลวย หรือลักษณะของความสวยงามครับ อันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปในลักษณะงานในรูปแบบงานคอนเทนต์ ความหมายของผมก็คือการสร้างนะครับมูลค่านะครับ อันนี้เป็นมูลค่าของฝีมือนะครับ นะครับคำว่ามูลค่าฝีมือก็คือเราจะใช้ในลักษณะของเทคนิค การที่เรา apply หรือการที่เราดัดแปลง หรือการที่เราเอาแนวทางต่างๆนะครับมา mix นะครับมารวมนะครับมาผสมผสานจากการทำงาน อาจจะเป็นเพราะว่าการที่เรามีโอกาสไปเรียนรู้ที่อย่างที่ปารีสนะครับจีนหลุยดีฟรอสนะครับอเล็กซองเดอร์ปารีสนะครับแล้วก็เป็นโรเบิร์ตฟินลิงนะครับแล้วก็ลอนดอนอะคาเดมี่อาริกาซี่นะครับในลักษณะของอิตาลีนะครับตลอดจนถึงอลันอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับและลักษณะของจิงเกิลนะครับหรือเป็นโทนี่แอนด์กายนะครับหรือเป็นลักษณะของยินหลุยดีฟรอสนะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักการตลอดจนถึงมอริสนะครับสถาบันหรือการมีชื่อของโลกนะครับเรามีโอกาสไปศึกษาไปเรียนรู้แล้วครับเราก็มา apply มาดัดแปลงอยู่ในลักษณะของหลักสูตรหรือการทำงานในแนวของ KTO by Academy เสร็จแล้วนะครับเรามาลักษณะของการแต่งหรือเช็คทรงเสร็จแล้ว เรามาดูเทคนิคของการ permanent หรือการดัด หรือการลักษณะของการม้วนลักษณะกึ่งของเสยนะครับ การตัดแน่นอนนะครับคือการสร้างกรอบหรือการวางทรง การดัดก็คือการดัดให้ผมเกาะตัวหรืออยู่นะครับ หรือลักษณะของการเป็นลักษณะกึ่งของหยิกนะครับนะส่วนนะครับการที่เราไล่หรือลักษณะกรอบของทรง แน่นอนนะครับ การดึงหรือการม้วนหรือการเซตหรือการจัดทรงเนี่ยจะได้สะดวกง่ายนะครับ ต้องยอมนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยผมที่เส้นใหญ่หรือผมแข็งเนี่ยเวลาซอยออกมามันจะชี้นะครับ จะไม่เกาะตัว การดัดดีที่สุดก็คือการทำให้ผมเกาะหรืออยู่ตัวนะครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนสายวิชาชีพทุกท่านลองศึกษาดูนะครับ ว่าวิธีการทำผมในแนวกึ่งของผมทรงผู้ใหญ่เนี่ย KTO by Academy เนี่ยเราทำลักษณะอย่างไรนะครับ ความหมายก็คือการคัดเราตัดลักษณะอย่างไรนะครับนะอาจจะเป็นการสร้างกรอบนะครับ กรอบในที่นี้ก็คือโซนของซีกด้านหน้า ที่เราวางกรอบอยู่ระดับผมม้า โซนของซีกด้านข้างอยู่ระดับของครึ่งของจอนะครับ โซนของซีกด้านหลังคือท้ายทอยหรือลักษณะไล่มาอยู่ประมาณสัก 2 นิ้วนะครับ ส่วน crown area แน่นอนครับกึ่งกลางของศีรษะเราไล่ลักษณะกึ่งของพีระมิดเพื่อให้มีความทุยนะครับเสร็จแล้วเรามาเชื่อมต่อในลักษณะของกึ่งกลาง หรือลักษณะของตัว center โดยใช้หวีหรือดึงโน้มมาให้เชื่อมต่อกันนะครับ เสร็จแล้วเรามาเช็คขอบลายชายแนว ทุกรูปแบบของทรงออกมาถึงความเด่น หรือลักษณะของการทำงานได้ง่ายนะครับ ครับวันนี้ผมออสดัดผมในแนวลักษณะของ soft perm ความหมายก็คือเราใช้เป็น soft melt นะครับ การดัดที่กึ่งของธรรมชาติเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลหรือบำรุงลักษณะของเส้นผมไปคู่ๆกันเลยนะครับ ต้องยอมนะครับการที่เรา permanent หรือการที่เรา change color หรือการที่ทำเคมีเนี่ยบ่อยครั้งนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของผมแห้ง ผมเบาผมฟุนะครับ หรือเป็นลักษณะของผมที่เเขาเรียกว่าฟุเสียไปเลยนะครับนะนี่ต้องมีการนะครับ การที่เราดูแลหรือบำรุงของสภาพของเส้นผมแน่นอนแล้วครับ เราต้องการจะปรับในลักษณะของเส้นผมหรือทุกสัดส่วนเขาออกมาให้มองถึงความสวยงามหรือลักษณะของความที่แข็งแรงของเส้นผมนะครับ การ permanent แน่นอนแล้วครับ เราเป็นน้ำยากึ่งของธรรมชาติ เพื่อต้องการไม่ให้ทำลายในสภาพของเส้นผมนะครับ การม้วนดัดแน่นอนนะครับ เราม้วนลักษณะของนะครับของลักษณะของเส้นผมให้เรียบนะครับนะหรือลักษณะของการที่เราดึงหรือลักษณะของคาดหนังยาง อย่าให้บิดให้พลิกนะครับ อันนี้จะทำให้ผมขาดนะครับ ส่วนน้ำยานะครับ Soft Milk เนี่ยเขาสามารถที่จะดูแล หรือบำรุงเข้าไปในลักษณะของเส้นผมนะครับ ส่วนการม้วนนะครับส่วนบนอาจจะเป็นลักษณะของการใช้ลอนหรือส่วนกลางนะครับ ส่วนกลางนะครับที่ไล่ลงมาก็คือไล่ลันหรือลอนของเล็กลงมานิดนึง ส่วนท้ายทอยแน่นอนนะครับ ผมตีนผมเขาสั้นนะครับ เราก็ต้องใช้แกนเล็กนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการของ KTO by Academy หรือผมออสสมจิตดิษภักดี หรือ KTO by Academy มาเล่ากล่าวนะครับ ว่าการทำงานในรูปแบบหรือการวาง step หรือการวาง run ใน section ของการเรียนรู้ในกึ่งของ KTO Academy เนี่ยออสสมจิตดิษภักดีเนี่ยเราทำอย่างไรนะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่าน ท่านอาจจะเข้ามาใหม่นะครับ ยังตามไม่ทันนะครับ อย่าลืมนะครับ 4 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรก TikTok เลยครับ เพียงท่าน add นะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับ ผมออสสมจิตหรือออส TikTok แค่นี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ อาจจะดูลักษณะของการ cut ก็คือการตัด อาจจะดูลักษณะของการ permanent ก็คือการดัด อาจจะดูลักษณะของการ dry หรือการจัดเซตหรือการจัดทรงนะครับออสมีการ pan ไปตรงช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะแน่นอนนะครับ แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆนะครับ มีการ pan มีการแชร์ ไปตรงช่อง Facebook Live Everyday หลายๆ ท่านที่ชอบงานลักษณะกึ่งของผมชาย ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับ หลาย ๆ ท่านที่ชอบงานลักษณะของผมหญิง ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับ ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ ส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับออสมีการ pan ไปตรงช่องอาจารย์ใหญ่ เพชรมหาชน หรืออาจารย์ออสสอนตัดผม KTO by Academy หรือทางช่อง YouTube นะครับ หลายร้อยขั้นตอนนะครับที่ออส pan ไปทางช่อง YouTube นะครับ ท่านชอบนะครับอาจจะเป็นงานแข่งที่ออสมีโอกาสไปแข่งที่เวโรนาที่อิตาลีนะครับ ที่รอตเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่เมืองคานหรือที่ฝรั่งเศสนะครับ หรือที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้เราเอางานเอารูปแบบของการทำงานในกึ่งของ school ก็คือโรงเรียนที่เราสอนอยู่โรงเรียนเสริมสวยนุชนาถหรืองานที่เราไปศึกษาไปเรียนรู้แข่งอย่างที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศส เราก็มา apply นะครับมาดัดแปลงเอางานในเสริมสร้าง มาพัฒนานะครับ หรือเป็นการสร้างรูปแบบให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพน้องใหม่นะครับ ได้มีโอกาสพัฒนา หรือศึกษาไปคู่ๆกันนะครับนะสุดท้ายนะครับออสมีทางช่องรีนะครับ อันนี้แน่นอนครับ อาจจะเป็นช่องสดสั้นๆ ความหมายก็คือนะครับอาจจะเป็นแนวทางที่ท่านอาจจะมีเวลาที่พอเพียงนะครับ หรือลักษณะของการเรียนรู้ในลักษณะช็อตของสั้นนะครับ อาจจะเป็นการหนึ่งนะครับก็เป็นการที่ present งาน 2ก็คือการงานกึ่งลักษณะงานโชว์2ก็คือการลักษณะของการที่เราดีไซน์หรือออกแบบในกึ่งที่ผมบอกเรางานคอนเทนต์เพื่อสร้างมูลค่านะครับ อาจจะเป็นรายได้หรือเป็นฝีมือ หรือเป็นการทำงานใน look หรือสไตล์แบบใหม่ๆนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ทางช่องรีนะครับ4ช่องทางนี้นะครับ TikTok นะครับ YouTube นะครับ Facebook Live หรือช่องรีนะครับ ท่านก็ ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม KTO by Academy ครับหลังจากที่เราคัดก็คือการตัดในกึ่งของรองทรงหรือเป็นเสยทุยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามีการ permanent นะครับ ความหมายก็คือการดัดนะครับ การทำสีการยืดการ นะครับการซอยทุกรูปแบบนะครับออสบรรจุอยู่ใน KTO by Academy นะครับ จากการคัดแน่นอนแล้วครับ เราวางกรอบกรอบเป็นที่นี้ก็คือโซนของซีกด้านหน้าอยู่ระดับของตาหรือเป็นลักษณะของคิ้วนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับอยู่ลักษณะครึ่งของจอนะครับหรือครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนด้านกลางนะครับ crown area ก็อยู่ประมาณทัก3นิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการของการตัดในกึ่งของเสยหรือเป็นเสยนะครับทุยนะครับนะครับ ครับหลังจากที่เราคัดตัดในโซนของซีกด้านหน้าแล้ว เราขยับมาในโซนของซีกด้านหลัง เพื่อสร้างเป็นลักษณะของความทุยในกึ่งของพีระมิดจะเห็นนะครับขอบลายชายแนวออกมาได้ทุยหรือลักษณะของความสวยงาม เสร็จแล้วนะครับเราก็มาลักษณะของการ permanent หรือการดัดในกึ่งของ soft perm หรือเป็น soft melt นะครับออกมาได้กึ่งของความสลวย หรือกึ่งของความสวยมากนะครับ สุดท้ายนะครับเรามาจบในการ blow หรือการไดร์การเป่าเซตทรงนะครับ อดีตกาลนะครับการทำผมในแนวของผู้ใหญ่เนี่ยหลังจากจบงานเสร็จแล้ว เราต้องม้วนอบนะครับ <laughs> แต่นะครับแต่ณวันนี้นะครับแกรีบนะครับนะแกบอกแกจะเป็น Happy Birthday to you นะครับก็คือวันเกิดของท่านนะครับ ก็ขอให้พลานามัยที่แข็งแรงนะครับ ตลอดจนถึงบุตรหลานแล้วก็ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อันนี้ก็ขอให้ท่านนะครับ ได้พบสิ่งที่สมหวังนะครับ สุดท้ายนะครับเรามา blow มาไดร์มาเป่าเซตหรือมาจัดทรงจะเห็นนะครับทรงหรือรูปแบบออกมาได้สวยนะครับคำว่าสวยคือหนึ่งด้านหลังออกมาได้ทุยนะครับ 2นะครับด้านหน้าออกมาได้ปัดถึงเสยนะครับ3สีเสยสันหรือ color ออกมาได้กิ๊กออกมาได้สวยงามมากครับ อันนี้เป็นผลงานของออสสมจิตดิษภักดีหรือ KTO by Academy ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านนะครับออสมี 4 ช่องทาง ช่องทางแรกแน่นอนนะครับ TikTok ท่านก็สามารถจะแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok นะครับส่วนนะครับทาง YouTube แน่นอนนะครับท่านก็สามารถแอดหรือลักษณะของการเข้าไปทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชน ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้เช่นกันครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร เอาทุกรูปแบบของงานของเสริมสวยอาจจะเป็นแต่งหน้านะครับ Bridal Makeup อาจจะเป็นเกล้าผมแต่งหน้าทำผมตลอดจนงานเรื่อง color หรือสีหรือซอยทุกรูปแบบออสมีการ pan ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับส่วนทางช่อง Reel แน่นอนนะครับอาจจะเป็นรายการหรือเป็นช็อตสั้นๆ แต่นะครับท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาหรือเรียนรู้นะครับหรือมาลักษณะของการ present หรืองานในคอนเทนต์รูปแบบต่างๆ ทางช่อง Reel ได้นะครับ สุดท้ายนะครับเรามาจบในการ blow การไดร์การเป่าเซตหรือการจัดทรงในรูปแบบของทรงผมเสยผู้ใหญ่นะครับหรือเป็นเสยทุยครับอันนี้เป็นรูปลักษณ์หรือเป็น character การทำงานในเอกลักษณ์ของขนบหรือเป็นประเพณีของชาวพุทธหรือชาวไทยนะครับ ว่าการทำงานในกึ่งของผมทรงแบบเสยหรือทรงผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเรามีเขาเรียกว่า pattern เนาะมีรูปแบบหรือมีไอดอลรูปแบบต่างๆเนี่ยออกมาให้ได้เห็นนะครับ ครับวันนี้ผมอสมจิตดิษภักดีหรือ KTO by Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ โอกาสหน้านะครับเราและทีมงานนะครับ จะเอาเทคนิคเอาการทำงานเอารูปแบบของการคัดหรือการตัดในแนว KTO by Academy มาแบ่งปัน หรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพไปคู่ๆกันนะครับ สุดท้ายเรามาจบโดยการล็อกในการใส่ hair spray นะครับ อันนี้แน่นอนครับหลักการที่ผมจะอยู่ตัวได้ ก็ต้องเป็นสเปรย์นะครับครับ วันนี้ผมและทีมงาน KTO by Academy จะกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วขอขอบคุณทุกๆท่านที่ยังรักและยังติดตามในรายการอาจารย์ออสสอนตัดผม KTO by Academy กันอยู่ แล้วเราจะพบกันเจอกันนะครับในรายการอาจารย์ออสสอน